ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Ash Echoes เกมแนว SRPG ฟอร์มยักษ์จาก TreeRoots Entertainment Group สามารถเล่นได้แบบ Cross Platform ทั้งบนมือถือและใน PC ตัวเกมรับรองภาษาไทยด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยผู้เล่นจะได้รับบทเป็น director แห่งองค์กร SEED ต้องรับมือกับเหตุการณ์ประตูมิติที่เรียกว่า Sky Rift มาพร้อมกับคริสตัลที่ออกมาจากประตูมิตินี้ด้วย ซึ่งพวกเขาจะเรียกว่า X Crystal และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้โลกของเรานะครับผมเกิดโรคประหลาดขึ้น ซึ่งคนที่ติดโรคประหลาดเหล่านี้เนี่ยจะมีโอกาสกลายเป็น Echomancer ที่จะมีพลังพิเศษและความสามารถแตกต่างกันออกไป ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องออกตามหาและก็รวบรวมเหล่า Echomancer เพื่อที่จะได้มาช่วยกันในการหยุดยั้งเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น ทีนี้เราก็เข้ามาดูกันในตัวเกม Ash Echoes กันบ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมีตัวละครให้ผู้เล่นได้เลือกใช้เยอะมากมายเลยนะ และแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีจุดเด่นมีธาตุที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งธาตุที่แตกต่างกันออกไปตรงนี้นี่แหละครับผมที่มันจะช่วยเราสามารถจัดการกับ monster บางประเภทที่จะมีการแพ้ธาตุที่แตกต่างกันออกไปด้วย ก็นอกจากตัวเกมจะรองรับภาษาไทยแล้วนะครับผมก็ยังมีเสียงพากย์ที่เป็นเสียงพากย์ญี่ปุ่นให้กับทุกตัวละครด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน
服装を変えた方がいいのだろうか。何でもない。ただ私がいると、スタッフが動きづらそうでな。
และที่สำคัญเลยก็คืองานภาพในตัวเกมเนี่ยจะทำออกมาเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ต่อไปแล้วก็มาดูรูปแบบการเล่นของเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ก็เวลาที่เราจะไปตะลุยด่านเนี่ยเกมนี้นะครับผมเราจะสามารถจัดทีมไปได้ทั้งหมด 7 ตัวละครด้วยกันกับอีกบวก 1 ตัวละครที่เราสามารถยืมเพื่อนได้นะ ก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นที่ต้องตั้งเป็นกัปตันทีมนะครับเพื่อที่จะได้มีการเพิ่มค่า status พื้นฐานให้กับตัวละครที่เหลือนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะสามารถจัดทีมได้หมด 7 ตัวละครด้วยกัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถยัดตัวละครทั้ง 7 ตัวเนี่ยลงไปต่อสู้พร้อมกันได้นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถใส่ตัวละครลงไปในสนามได้สูงสุดเพียงแค่ 4 ตัวละครเท่านั้น แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าทั้ง 4 ตัวละครนี้เนี่ยเราจะสามารถสลับออกสลับเข้าได้ตลอดเวลาเลยนะครับ จะมีติด cooldown เล็กน้อย ส่วนเป้าหมายในการผ่านด่านเนี่ยก็คือการจัดการศัตรูทั้งหมดนะครับ และก็ไม่ให้เสาอันนี้ของเราเนี่ยโดนทำลายนะ หน้าที่หลักๆของเราก็คือการมอนไม่ให้มาตีเสาอันนี้ให้แตกนะครับ ถ้าเสานี้แตกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะแพ้ไปในทันทีก็เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างการเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับ
シロ、待て。
ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่ 4 ตัวละครเท่านั้นนะครับที่เราจะสามารถควบคุมได้ ก็ถ้าไอคอนตัวละครตัวไหนมันเรืองแสงเราจะสามารถทำการกดใช้ skill ได้แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ และถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวละครเนี่ยก็ให้เรากดมาที่คำว่าทีมสำรองตรงนี้ได้เลย เราจะสามารถทำการสลับตัวละครได้ในทันทีนะครับ กดตัวละครที่เราต้องการสลับเข้าแล้วก็กดตัวละครที่เราต้องการสลับออก หลังจากนั้นก็กดสลับตัวแบบนี้ได้เลย
いいよ、私はどちらでも。
การเล่นเกมนี้ก็เข้าใจไม่ยากใช่ไหมล่ะครับผมเป็นเกมที่ผมมองว่าเล่นได้ง่ายมากๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมชอบเกมนี้มากๆเลยก็คือตัวเกมสามารถทำปฏิกิริยาธาตุได้ด้วยนะ บางด่านถ้าเราเข้าไปเล่นเนี่ยอาจจะมีแอ่งน้ำอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีตัวละครประเภทธาตุสายฟ้าแล้วก็ใช้ skill สายฟ้าโดนน้ำเนี่ยแล้วมอนเดินมาโดนนะครับมอนเนี่ยก็จะติดปฏิกิริยาเหนียวนำนะครับจะ stun ไม่สามารถขยับไปไหนมาไหนได้ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาเช็คที่ตัวละครได้นะครับผมว่าแต่ละธาตุเนี่ยมันสามารถทำปฏิกิริยากับธาตุไหนได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นตัวละครธาตุน้ำนะครับ skill ตัวละครธาตุน้ำบางตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถในการสร้างพื้นที่เขตน้ำแบบนี้ได้ ถ้าศัตรูมาอยู่ในพื้นที่เขตน้ำเนี่ยตัวละครที่เป็นธาตุน้ำก็จะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะ ส่วนการทำปฏิกิริยาธาตุนะครับถ้าเราเอาธาตุน้ำเนี่ยไปผสมกับธาตุสายฟ้าก็จะเกิดเหนียวนำนะครับซึ่งถ้ามอนเนี่ยติดปฏิกิริยาเหนียวนำนะครับผมก็จะ stun ไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ ส่วนถ้าเอาธาตุน้ำไปผสมกับธาตุไฟนะครับผมมันก็จะเกิดการระเหิดขึ้น จะมีหมอกควันออกมานะครับซึ่งถ้าตัวละครในทีมเรานะครับผมไปอยู่ในหมอกควันพวกนี้ก็จะได้รับ damage ลดลง 50%หรือถ้าเราเอาตัวละครธาตุน้ำไปใช้ skill ผสมกับตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาแช่แข็งเกิดขึ้นได้ แต่เกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวละครธาตุน้ำแข็งธาตุไฟธาตุน้ำและก็ธาตุสายฟ้านะ จะมีธาตุกายภาพด้วยนะครับซึ่งธาตุกายภาพเนี่ยจะไม่นับรวมกับการ combo ธาตุธาตุไหนเลยนะ แต่ว่าก็จะได้รับปฏิกิริยาธาตุบางส่วนนะครับเช่นเอฟเฟกต์ในการลด damage จากการระเหยอะไรพวกนี้และอีกธาตุหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นธาตุพิษนะครับซึ่งธาตุนี้ก็จะไม่สามารถไป combo กับธาตุไหนได้เหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นการตีนะครับเพื่อเก็บ stack นะครับพอถึง 100แล้วเนี่ยก็จะมีการระเบิดพิษสร้าง damage ใส่ศัตรูนอกจากการทำ combo ปฏิกิริยาธาตุแล้วนะครับบางด่านเนี่ยมันก็อาจจะมีหลุมที่เราจะสามารถทำการผลักมอนให้ตกลงไปได้นะ ซึ่งถ้าเราผลักมอนให้ตกลงไปได้เนี่ยมอนตัวนั้นไม่ว่าจะเลือดเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับตกลงไปก็คือตายทันทีนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมชอบเกมนี้เหมือนกันนะครับแบบมอนบางตัวมันถึกมากแล้วก็แค่ผลักมันตก map ไปเท่านั้นเองหรือถ้าเราไม่ต้องการเล่นเองให้ปวดหัวนะครับผมเกมนี้ก็จะมีระบบ auto ด้วยนะครับเราสามารถกด auto แล้วก็ปล่อยให้ตัวเกมเนี่ยเล่นไปเองได้เลยนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะ ถ้าด่านไหนมันยากจริงๆเนี่ยมันก็จะสู้กับการที่เราเล่นมือไม่ได้อยู่แล้ว ต่อไปแล้วก็มาดูโหมดการเล่นของเกมนี้กันนะครับผมเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีโหมดการเล่นหลากหลายมากๆมีโหมด Nexus ที่เราเนี่ยจะเข้าไปวงกตจำลองนะครับเพื่อเอาตัวละครไปเล่นเอาไปอัพ status ต่างๆ เพื่อฟาร์มเกรดนะเพราะเกมนี้เวลาเราจะเล่นด่านต่างๆนะครับผมเราต้องดูที่เกรดด้วยนะว่าเกรดเนี่ยมันถึงขั้นแนะนำหรือยังนะครับซึ่งเราจะสามารถมาทำการเพิ่มเกรดได้จากการลงวงกตจำลองตรงนี้หรือจะเป็นในส่วนของโหมด Field OPS นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นด่านที่เราจะลงไปเล่นเพื่อรับของรางวัลหรือไม่ก็เอาไปฟาร์มหาของนะครับผมในการเอาไว้อัปเกรดตัวละครอัพเลเวล skill ตัวละคร แต่ถ้าเราเกิดเบื่อโหมดในการต่อสู้นะครับผมเราสามารถเข้าไปที่ห้องรับรองได้ ห้องรับรองเนี่ยก็มีมินิเกมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสบอลปาเป้าอะไรพวกนี้นะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเล่นแก้เครียดได้ หรือบางทีเราอาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้นะครับผม นอกจากมินิเกมแล้วเนี่ยเรายังสามารถชวนตัวละครมาดื่มชาได้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเราได้คุยได้ตั้งคำถามกับตัวละครด้วยนะ ส่วนการชงชาตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการที่จะเป็นแบบไหนนะครับผมแก้วเล็กแก้วใหญ่หวานน้อยหวานมากอะไรพวกนี้นะ จิบชาเสร็จแล้วก็อย่าลืมชวนตัวละครคุยด้วยเลยกันนะครับ ต่อไปแล้วก็มาดูกันในส่วนของตู้กาชากันสักหน่อยละกัน โดยเกมนี้เนี่ยจะมีตู้กาชาตัวละครนะครับผมแล้วก็ตู้กาชาการ์ดนะ ในส่วนของตัวละครเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวละคร 6 ดาว ตัวละคร 5 ดาว แล้วก็ตัวละคร 4 ดาว
音楽は見えずともそこにある。
ส่วนตู้กาชาการ์ดนะครับผมก็เวลาเราสุ่มไปเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ตั้งแต่ระดับ SR ไประดับ SSR อะไรพวกนี้นะ และถามว่าการ์ดพวกนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้ใส่ในการเอาไว้เพิ่มค่า status ค่าโบนัสทีมให้กับตัวละครกัปตันทีมของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนจบคลิปไปผมก็จะมาขอแนะนำตัวละครนะครับผมที่เราควรจะมีติด ID เป็นว่าผมจะจัดให้เป็น tier S แล้วกันนะ ถ้ามีมันจะช่วยเราเล่นด่านได้ง่ายขึ้นผ่านด่านได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกกันเลยตำแหน่งแรกเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่ง healer นะครับตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นน้องโนล่าตัวนี้นะเป็นตัวละคร healer นะครับผมที่สามารถ heal เราได้ทุก skill เลย แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือน้องเป็น healer ธาตุน้ำแข็ง จากที่ผมได้เล่นเกมนี้มานะครับผมตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยหายากมากๆ ถ้าเรามีน้องเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับมันก็จะช่วยเราสามารถเอาธาตุน้ำแข็งเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นๆที่เป็นตัว damage เราได้ ตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งแท้งนะครับตัวละคร 6 ดาวที่มีชื่อว่าลอเรลนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแท้งที่จะสามารถทำการ buff ป้องกัน หรือว่า buff โจมตีให้ทีมเราได้ นอกจาก buff โล่ buff damage แล้วนะครับตัวละครตัวนี้ก็ยังเป็นตัวละครแทงที่ทำ damage ได้ดีอีกด้วยนะ และที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้นะครับผมมาเป็นธาตุพิษด้วย ตัวต่อไปที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับมี skill เด่นๆนั่นก็คือการผลักแล้วก็การ buff ทีมนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็จะเป็น skill ในการผลักมอนนี่แหละครับการผลักมอนก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราแล้วนะครับผมว่าเราจะใช้ยังไง จะดันมอนออกไปหรือว่าผลักมอนตก map เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับด่านนั้นๆด้วย แต่ถ้ามีตัวนี้ติดไอเดียไว้เนี่ยรับรองว่าเล่นง่ายมากๆเลยนะครับมันจะช่วยเราเนี่ยชะลอมอนได้นะ ให้ตัว damage ของเราค่อยๆเคลียร์มอนก่อนที่มอนจะเข้ามาถึงฐานหลักของเราได้ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้องปาริสนะครับผมเป็นตัวละคร damage ธาตุสายฟ้าที่เราจะสามารถวาง skill สายฟ้าได้วงกว้างมากๆ เราสามารถนำไป combo กับธาตุน้ำเพื่อทำให้มอนติด stun ก็ได้ หรือว่ายิ่งด่านไหนที่มันมีพื้นน้ำอยู่แล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้จะเก่งมากๆเลยนะครับแค่วาง skill ไว้มอนก็ไม่ได้ขยับแล้ว และตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าลิสนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุไฟตัวทำ damage หมู่นะ skill ของตัวละครตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับน้องปาริสนั่นแหละครับ ก็คือมีความสามารถในการสร้างพื้นที่ไฟนะ เราจะเอามาเล่นคู่กันก็ได้นะครับผมไฟกับสายฟ้า ซึ่งก็จะเป็น combo ในการช่วยเพิ่ม damage ให้ทีมเราได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครที่ผมแนะนำให้มีติด ID กันเอาไว้นะครับ ผมปั้นมาใช้งานได้เลยในช่วงแรกๆนะครับ ช่วยเราเคลียร์ด่านได้ไวมากๆเลยนะ ก่อนจบคลิปไปก็มาสรุปสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเกมนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือตัวเกมนะครับผมมีเสียงพากย์ญี่ปุ่นแบบเต็มรูปแบบกับทุกตัวละครเลยนะ ใครที่ชอบดูอนิเมะอะไรตรงนี้เนี่ยน่าจะอินกับเสียงพากย์เหล่านี้ อย่างที่ 2 ที่ผมชอบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการทำปฏิกิริยาธาตุนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเราสามารถจัดทีมได้หลากหลายเลยนะครับสร้างทีม meta ของเราเองได้ อย่างในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะเน้นเล่นเป็น combo สายฟ้าบวกกับน้ำนะครับเพื่อทำให้มอนเนี่ยมันติด stun นะต่อให้ damage ต้นเกมเรายังไม่แรงสักเท่าไหร่แต่ถ้ามอนไม่ได้ขยับเราได้ทำ damage เรื่อยๆเนี่ยยังไงเราก็ผ่านด่านแน่นอน อย่างที่ 3 ก็จะเป็นระบบห้องรับรองนะครับที่จะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับบางทีก็เล่นแก้เครียดได้หรือว่าบางทีเข้าไปเล่นก็เครียดกว่าเดิมนะ แต่มันเล่นสนุกเล่นเพลินจริงๆนะครับเผลอๆเราอาจจะใช้เวลาในการเล่นมินิเกมมากกว่าเกมหลักด้วยซ้ำเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสนใจแล้วก็อยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้กันแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้เล่นนะครับเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกมล่วงหน้าไว้ได้ก่อนนะเพราะตัวเกมจะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้แล้วนะครับไม่ว่าเราจะเล่นผ่าน Android iOS หรือว่า PC ก็ตามนะครับลิงก์ลงทะเบียนเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้ description เลยนะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายนะครับ